เขาแหลมหญ้า เวลา 11.40 น.
เดิน
เอ๊ะอย่างเดียวไปกวนไอ้นั่นไม่เอานะตีนเขา
ไหนอะเดินไปทางไหน
ปล่อยให้เดินไปกันสองคนกัน
เราเดินไปทางไหนอะทำไมเราไม่เดินไปทางนั้น
เส้นทางศึกษาธรรมชาติไง
ทางเดินลัดไปแหล่งท่องเที่ยว
ให้เขานำ
ฮะ
แล้วแต่
มันไปได้เหมือนกันไปนี่เถอะมันร้อน
ไปได้เหมือนกันคืออะไร
ไอ้นี่มันใกล้ทางนี้ใกล้ ใช่ปะไอ้ทางนู้นไกล
ไม่ก็คืออันนี้มันลงไปหาดโก๊ะ มันจะลงไปตรงนู้นมันเขาแหลมหญ้าไม่ใช่หรอ ก็กระจกมันก็ต้องวนไปทางนู้นอยู่ดีไม่งั้นวนทางนี้ก็ต้องวนขึ้น
มันไกลคือกี่โล
มันร้อน
มันจะกลับไหมนะ
นั่นน่ะสิไปเหยียบ
อ่ะเราเข้าโหมดเปิดคลิปต่อ
มันไกลคือกี่โล
ที่เราเปิดมาตั้งนานแล้ว
<laughs> เออ ตอนนี้เราอยู่ที่
อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเสม็ด
เขา แยงเขาแหลมย่า
หรือเสม็ดเขาแหลมหญ้านี่นะครับ
เสม็ดย่าโอ้ยน้อง
อยู่ที่ กระโพงจังหวัดระยองครับ
อ๋อนี่ไงนั่งอยู่เนี่ย
มีน้องจ๋อ
นี่ไงนี่ไงเนี่ย
เขามีมารยาทอยู่แหละ
อ่ะเราไม่ได้กดนาฬิกา
เออใช่ใช่ใช่
กดนาฬิกาก่อน ลืม
อันนี้เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้าครับ
นี่ไง
สมาชิก
ครับ
ต้องเดินไปกี่
อยู่ในเขตรอยต่อระหว่างบ้านเพกับแกลงบ้านเพอยู่ในอำเภอเมืองระยองครับ
อืม
เขาบอกครอบคลุมพื้นที่บนเกาะบนฝั่งแล้วก็ในทะเลอีก 8 เกาะ
แล้วเราต้องเดินไปตรงไหนอ่ะ ไม่เนี่ยตามรูป ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานเขาแหลมหญ้านะคะ เส้นทางกำลังจะไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้าระยะทางประมาณ 1,100 เมตร หรือ 1.1 กิโลนะคะ
อยู่ข้างล่าง
ด้านล่างนี่ก็เราจะเดินขึ้นไปแล้วก็ไปวนอ้อมแล้วก็กลับลงไปที่ ข้างล่างนะคะ ท่าน้ำ เขาเรียกท่าน้ำไหมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ท่าเรือ
ท่าเรือค่ะ
อ๋อนู่นเขาแหลมหญ้านั่นนะ
นู่นค่ะวิว เขาแหลมหญ้า ด้านล่างเป็นท่าเรือ ทะเลนะคะ
แต่ถ้ามองไปไกลนู่นคือ
เกาะเสม็ดเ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 ม็ดฝั่งด้านหลังอาจจะเป็นที่พักโรงแรมที่พักแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนี้เส้นทางศึกษาธรรมชาติจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกแต่ตอนนี้ประมาณเที่ยง นิดๆนะคะ ตรงนี้ใช้ ระยะทางประมาณ 1,100 เมตร หรือ 1.1 กิโล เขาจะมีจุดให้ดู 9 จุด วิวด้านหลังค่ะ ของเขาแหลมหญ้านะคะ ข้างล่างเป็นท่าเรือ แล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ยเกาะใหญ่ๆนั่นคือเกาะเสม็ดนะคะ แล้วก็เกาะต่างๆ แล้วตรงเนี้ยเป็นจุดชมวิวของเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่กำลังเริ่มจะเดินไป ประมาณ1 กิโลนะคะ
นู่นทางนู้น
ด้านหลังต้องขึ้นเขาอีกแล้วค่ะ ก็ เราทางธรรมดาเราไม่ไปค่ะ ทางธรรมดาก็ถึงแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราวนอ้อมไปกันตรงนู้นอ้อมเกาะนิดนึง ปกติเขาจะมาดูพระอาทิตย์ตกกันสวยค่ะ แต่ตอนนี้เที่ยง
เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ขึ้นเนินข้างหน้าครับ แล้วก็ จะเดินวนแล้วก็โค้งลงไปด้านล่าง
เราก็เดินศึกษาธรรมชาตินะคะ แห้งไปหมดเลยเนี่ย มีผีเสื้อด้วย น้อง มีน้องลิงมีน้องผีเสื้อ ก็เขาบอกว่าอย่าใช้เสียงดังจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามีสิงสารสัตว์เขาใช้ชีวิตอยู่ มีเก้าอี้ให้นั่งพักเลย เนี่ยเราถึงสถานีที่1/9แล้วค่ะ ป่าดิบแล้งฝั่งทะเล ป่าดิบแล้งที่มีอยู่ทั่วไปตาม ที่ราบหรือตามภูเขา มีลักษณะสภาพป่าเรือนยอดแน่นด้านล่างโปร่ง พันไม้ทุกชนิดมีการผลัดใบแทรกกระจายในป่า ป่าดิบแล้งบริเวณจุดนี้เรียกว่าป่าดิบแล้งฝั่งทะเลอ๋อเป็นป่าดิบแล้งที่ลักษณะเฉพาะพบตามชายฝั่งทะเลและตามเกาะในอ่าวไทยในฝั่งทะเลอันดามัน มีลักษณะเรือนยอดแน่นและไม่สูง 10-20 เมตร เหมือนป่าดิบแล้งทั่วไปโดยเฉพาะเกาะที่รับลมเป็นประจำ เรือนยอดมีลักษณะลู่ลม ลำต้นแคระแกร็น บางครั้งเรือนยอดไม่สูงไม่เกิน 10 เมตร พันไม้หลากหลายชนิดหนาแข็งเช่นเกล็ดคลองหรือลำต้นมีกิ่งและหนามเช่นมะนาวผีตะขบป่าข่อยน้ำเป็นต้นค่ะ เนี่ยค่ะจุดแรกป่าดิบแล้งฝั่งทะเล ตอนนี้เรามาเที่ยว <laughs> เมื่อเช้าเราก็เที่ยวไป 13 โล อันนี้เราก็จะเที่ยวไปประมาณ 2 กิโลไปกลับ ยังดีนะมันเป็นอุโมงค์ต้นไม้เนี่ย แค่แด
ใส่ในส้มตำ
สถานีที่2/9 การแบ่งชั้นเรือนยอดของต้นไม้ โดยมีตั้งแต่
เที่ยวผ่านเลยอ่ะ
สูงสุดกลางล่าง
เขาไปใส่ส้มตำ
ปัจจัยที่มีผลต่อการแบ่งชั้นความสูงที่หลังถึงแสงสว่าง ซึ่งชั้นบนสุดจะเป็นไม้ที่ต้องการแสงสว่างมากที่สุด
เห็นรูปปะ
อ๋อ เต็มเลยมะกอก
เห็นแต่ลูกไม่เห็นต้นเลย
หาส้มตำปูปลาร้ากินแล้วล่ะ
มะกอกเต็มเลยมะกอกทั้งเขาเลย แล้วสรุปมันคือมะกอกอะไร
นั่นแหละมะกอกป่านี่แหละ
Station 3ค่ะ อุโมงค์ป่า เกิดจากเนื้อกิ่งก้านไม้และเถาวัลย์เกี่ยวข้อหาการเกิดเป็นอุโมงค์ธรรมชาติและ ที่กำลังจะพาท่านเดินลอดออกไปพบสิ่งแปลกใหม่ เชื่อมต่อกันระหว่างสังคมป่าที่เรียกว่ารอยต่อป่า เป็นรอยต่อของระบบนิเวศป่าที่มีความแตกต่างกันนะคะ ระหว่างสังคมป่าดิบกับสังคมป่าที่ท่านจะได้ในเบื้องหน้าไปกันค่ะ ระวังหัว นี่คืออุโมงค์กำลังจะพ้นอุโมงค์ พ้นอุโมงค์ก็ร้อนเลยใช่ไหม เขาแหลมหญ้าตอนนี้หญ้าเต็ม เสียงปุ๊บนั่นคือร้อนใช่ไหม ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกมาอีกรอบป่ะต่อ ครั้งที่แล้วมาใกล้พระอาทิตย์ตกจะสวยมาก ว้าวว้าวว้าว นู่นค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันนู้น
อุ๊ย
ครั้งที่แล้วก็ใส่เสื้อทีมมานะ เย่เย่ตอนนี้เราเดินมาถึงสถานี station ที่ 4 นะคะ เขาแหลมหญ้า ภูเขาที่มีลักษณะทรงยื่นแหลมออกไปในทะเลนะคะ หญ้าหนวดฤาษี แล้วก็ตรงนี้วิวจะสวยมาก ถ้าเป็นตอนช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ช่วงเย็นๆ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งด้านซ้ายมือก็จะแบบเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เขาแหลมหญ้า พี่ต๊อก
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
พี่ต๊อก จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs>
นี่ถ่ายรูปก่อน
โอเค ดูวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปที่แหลมด้านล่างกัน station 4ค่ะ เขาแหลมหญ้าแล้วค่ะ ได้ยินเสียงตุ่มตุ่มตุ่มนั่นเสียงเรือ อยู่กลางทะเล วันนี้เดือนหงายมากเลยกลางเดือน เย็นมากเลยค่ะ ดูที่ผ้าดิ ปอปิว มาเดินลงไปข้างล่างกัน
อะไรอยู่ข้างหน้า
กดดันนะ สุดขา ตอนนี้ที่5 station 5 station หินควอไซต์พื้นที่บริเวณนี้เป็นหินควอไซต์จะอยู่ในกลุ่มหินอายุคาร์บอนิเฟอรัส อายุประมาณ 360 ถึง 286 ล้านปีโว้ โอ้สุดยอดค่ะ อยากรู้ต้องมาอ่านเองเพิ่ม <laughs> โหยไป ดูข้างล่างเป็นแถบเลย เฮ้ยนี่เหมือนต้นไม้เลย ฮะ
ไม่ใช่ ในเงือก
ฮัลโหลตรงนี้นะคะจุดปลายแหลมของ เขาแหลมหญ้า <laughs> จะบอกว่าเขาพรหมเทพอะไรแหลมพรหมเทพไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ อันนี้คือเขาแหลมหญ้าจังหวัดระยอง มันมีแดดนะคะ อาบแดดค่ะ ฟินเลย ตอนนี้เรากำลัง เดินเลียบ ริมทะเลนะคะชายทะเลไปยังจุดนู้นค่ะ
อืม
ตรงนู้นน่ะสะพานปลาตรงนั้นน่ะ
ที่มีป้ายนะ
ใช่ค่ะ จุดที่9อยู่ตรงนู้นเมื่อกี้ผ่านมา5จุดแล้ว เพื่อนบอกว่าเขามีสกายวอล์ก
อ๋อนั่นไงเห็นนิดนึงนะสกายวอล์ก
ไหนอะ
ขาวๆมองไป เดินยังไม่เห็นหรอกต้นไม้บัง
เราเจอลิงจ๋อสองตัวนั่งอยู่ที่ต้นไม้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะใกล้ๆลิงจ๋อ
โอ้
เราเจอลิงจ๋อสองตัวเตยทะเล นี่ไหนจับน้ำดิเห็นปะ เดี๋ยวดิ เอ้ยได้เล่นน้ำทะเลแล้ว
ใสดีเนาะ
ได้เล่นน้ำทะเลแล้ว
อ่ะมองกล้องหน่อย
ตรงไหนล่ะ
กล้องตัวนี้ซ้ายมือ
โอ้ย
ทะเลทะเลทะเล
วันนั้นเด้อ
แล้วแกจับแล้วก็จีไม่ใช่นอนหัวเราะ
เนี่ยมุมนี้เขาขึ้นไปถ่าย
นอนหัวเราะ
ขึ้นไปถ่ายรอบนี้
อะไรนะ
ขึ้นไปถ่ายตอนที่มีดอกหญ้า
ไหน
ถ่ายให้หน่อยดิ
ไหนดอกหญ้า
ใจก็ได้
เอาใคร อ๋อนี่ไงมันมีการ ขึ้นงอกออกมาด้วย
นี่เจอตังบาท
น้ำใสมาก เขาบอกดีไหมสกายวอล์กค่ะข้างหน้า
อ๋อสกายวอล์ก
มีสองจุดที่เป็นแบบกระจก
อืมอืม โอ้อลังการ
โอ้สวยเนาะ ดีปะ
หืม
ดีไหม
อ่ะ
นี่สะพานเขาทำดีมากเลยระวังเหยียบแล้วหล่น ดีค่ะ สถานีที่7น้ำทะเลกับปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงค่ะ เราก็ยังมองเห็นเกาะเสม็ดอยู่ตลอดเวลา ข้างหน้าสกายวอล์กนะคะแต่ว่าระยะสั้นๆไม่ไกลมาก พร้อมยัง โอ้ตัวนี้เสียวค่ะ
ยี่ <laughs> ถ้ามองมันจะเสียวนะถ้ามองอะ
มันไม่มองก็ไม่ได้ไง ถ้าจะบอกว่าไม่ให้เสียวก็เดินตรงๆ
<laughs>
<laughs> เป็นไงพี่เอเดี๋ยวไหม เดินตรงๆดีกว่า <laughs> เผื่อไว้ ไปเดี๋ยวเราจะเดินไป
สถานีที่เท่าไหร่
อ๋อสถานีที่8ระบบนิเวศชีวิตแนวน้ำขึ้นน้ำลง ลมเย็นเลยค่ะตรงนี้
เออมีร่ม
เออ เออ ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดก็สวยก็ดีนะ
อืม
อืม
<laughs> นอนพัก
ค่ะ จะถึงสุดปลายแล้วค่ะ สถานีสุดท้ายค่ะ last station at 9 เกาะปลาเกยตื้น อ๋อนู่น
อืม
เกาะขามและเกาะกรวย เกาะกรวยค่ะเกาะกรวย เกาะกูดีอ๋อ
อืม
เกาะท้ายค้างคาว
นี่ตรงนี้เขาจะบอก
ที่บอกนี่คือเราอะไปดำน้ำมาแล้วนะพวกเกาะพวกเนี้ยค่ะ ไปกับเพื่อนนี่แหละ เนี่ย1 2 3 4อะไรพวกเนี้ย แล้วก็
แล้วก็เกาะเสม็ด
ขวาสุดก็คือตรงหน้าเรานี่ก็เป็นเกาะเสม็ดหรือเกาะแก้วพิสดารนะคะ
อันนี้
อันนี้คือสถานีสุดท้ายนะคะ หลังจากเราได้สัมผัสเส้นทางธรรมชาติ รอบๆเส้นทางที่มีทั้งลิงปาล์ม มะกอกป่าเยอะมากค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูตรงด้านหน้าสะพานกันนะคะ ที่ทุกคนเขาจะต้องไปถ่ายกัน แล้วเราก็ต้องไปด้วยใช่ไหมเฮีย สีน้ำน่าเล่นมากเลยเนี่ย เห็นไหมปลา
ป่า
เห็นไหม
เห็น
เออ
เออสองตัว
ใช่ใช่ น่าลองไปเล่นน้ำกับน้องมากเลยเนี่ย
นี่
เมื่อกี้ลองเอามือจับน้ำทะเลดูอะน้ำอุ่นเลยอะ น่าเล่นเนาะ เราวนมาถึง จุดวงกลมแล้วค่ะ
ถ่ายรูปกัน
เอ๊ะมีนางยักษ์ด้วยนะตรงนั้น กลับมายืนที่เดิม ตรงเนี้ยถ้าช่วงเย็นกับช่วงเช้านะบรรยากาศชิลเลยอะ
อืม
ตอนนั้นเคยมาตอนเย็นฝนตกเย็นเย็นพระอาทิตย์ตกโอเค ก็จะมีคนมานอนกลางเต็นท์ด้วยนะคะ
ต้องด้านเนี้ยถึงจะเห็นหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่โอเค
มีนางยักษ์ลงมาจัง ขึ้นเขาโอ้โหนี่ต้องเป็นโฟวิว ก็มีรถรับส่งฟรีนะคะ ขากลับขี้เกียจเดิน สำหรับแบบว่าย่นย่อระยะทางลงไปที่ทะเลด้านล่าง นี่ไง ม้วนว่ะ